บรรยากาศช่วงเย็นนะคะ ดูแตกต่างจากช่วงเช้าเลย
<chuckles>
แย่กว่าตอนเช้า
ก็ <laughs>
ไม่ใช่ดีกว่านะเออ
อ่าก็
อย่างที่พี่จุ้ยบอกอะเนาะว่ามันไม่มีปัจจัยอะไรบวกเข้ามาเพิ่มเติม
ครับ ใช่ แล้วก็ เอ่อ
อืม
ช่วงบ่ายเนี่ย ตัวเลขเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยออกมาเนี่ยก็ไม่สู้จะดีนักนะ โดยเฉพาะตัวเลข
ค่ะ
จี ดี พี ของอังกฤษเนี่ย เอ่
อืม
อ เทียบรายเดือนออกมาลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ออกมา ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ก็แสดงว่า อืม ไม่โต
ไม่โต
แถม แถมติดลบ
ติดลบอีกต่างหากอืม
ถดถอยด้วยนะครับผม ก็เลยทำให้ เอ่อ ตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยเปิดมาก็ร่วงนะ ดัคเยอรมันลบ
ค่ะ
ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เอ่อ ปัจจัยบวกในประเทศมีไหม
ยังไม่เห็นนะคะ
อ่า ปัจจัยบวกในต่างประเทศมีไหม
ก็ยังไม่มีเนาะ
เออ
เออ
มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละนะครับผม
ค่ะ <laughs>
อืม
อืมก็เลยบ้านเรานี่ก็คือจะติดลบก็ไม่ต่างจากเพื่อนบ้านเท่าไหร่
ใช่ ถูกต้องนะ
อืม
ด้วยสภาพบรรยากาศมันเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นนะครับ เซ็ต ห้าสิบ Future ของเรา เอส ห้าศูนย์ ยู สองสาม นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ยังสามารถที่จะ hold short ไปได้
อืมทำงานได้ดี
นะครับ อ่ะ ขา short ใน time frame daily stop loss นะครับ อยู่ที่ เก้า เก้าเท่าไหร่เอ่ยเมื่อเช้านี้ เก้าสี่ห้า
ค่ะก็สี่ห้าค่ะ
อืม แล้วดูแล้ววันนี้ทำท่าว่าจะปิดร่วงนะ เพราะฉะนั้นนะฮะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้จุด stop loss จะกดลงมาอีกหนึ่ง step
ค่ะ
นะครับ ก็คือกดลงมาอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด
เก้าร้อยสี่สิบเอ็ดอืม
ครับผม
ค่ะพี่จุ้ย
และใน time frame weekly ขออนุญาตดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ค่ะ
ก็คือ เก้าสามสอง
อืม
คือ เก้าสามสอง คืออะไร เก้าสามสอง เป็นจุดที่ถ้าสมมุติหลุดเนี่ย มันจะทำให้ภาพ weekly เนี่ย มัน มันสอดคล้อง ก็คือ weekly ลง daily ลง
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งชั่วโมงก็ลง
ลงด้วยอืม
ใช่มันจะ มันจะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะทำให้ เอ่อ ขา short ของเราน่าจะมีโอกาสมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนใน time frame หนึ่งชั่วโมง เอ่อ ไม่รู้ว่าน่าจะได้รอบกันเนี่ย
น่าจะได้อยู่นะ
ใช่ เอ่อ โซนเป้าหมายทางด้านล่างนะฮะ ก็แถวแถว เก้าสามแปด ไปจนถึง เก้าสามห้า
เก้าสามแปดถึงเก้าสามห้าค่ะ
อ่า วันนี้ก็ลง ลงไปโลแถวๆ เก้าสามหก นะ ก็ถือว่าเป็นโซนในการ take profit พอดีใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ได้ไปรอบหนึ่งวันนี้ครับ
ก็ได้ตังค์แล้วอ่ะไปดูทองกันหน่อยดีกว่า
สำหรับทองคำนะฮะก็อย่างที่บอกไปว่าตัวเลขเศรษฐกิจของยุโรปรวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐโดยเฉพาะตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐน่าจะส่งผลเชิงลบต่อเนื่องนะกับทองคำทองคำก็เด้งยาก
อืม ค่ะ ค่ะ
ล่าสุด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญ Time Frame Daily ของเราก็วันนี้เป็นวันแรกนะที่อยู่ฝั่ง short
อืม
โดยมีจุด stop loss ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เหรียญ
ค่ะ
ส่วนโซนแนวต้าน หนึ่งเก้าหนึ่งสาม หนึ่งเก้าสองศูนย์ โอกาสเด้งก็จะยากนะครับเพราะฉะนั้นก็ว่ากันแถวนี้แล้วก็เล็งเป้าหมายตั้งแต่ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด นะฮะ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ หนึ่งแปดเก้าสี่
อืม
โซนนี้ก็จะเป็นโซนในการ อ่า take profit โดยตัวเลขที่จะประกาศเนี่ย ทุ่ม ทุ่มครึ่งเอ้ยใช่ไหม
ทุ่มครึ่งใช่ไหมใช่ป่ะ
เออทุ่มครึ่ง ใช่
อืม
ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
ครับ
โอเคอ่ะไปดูค่าเงินกันต่อเลยพี่จุ้ย
ในส่วนของค่าเงิน วันนี้นะฮะ เงินบาทก็ยังคงอ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ขาลองก็ถือกันต่อไป
อ่ะลองถือต่อ
Stop loss ดอลลาร์บาทอยู่ที่ สามห้าสี่ศูนย์
อืม
ส่วนดอลลาร์เยน
ค่ะ
ดอลลาร์เยนก็ถือ long เช่นเดียวกัน
ลอง
ตรงนี้นะฮะ Stop ดอลลาร์เยน หนึ่งสี่หกจุดห้าหก
ค่ะ
ยูโรดอลลาร์
ยูโร
หลังจากที่ rebound มาสองวันนะครับวันนี้ก็ปรับตัวลดลงล่าสุด
อืม
หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสามแปด
ค่ะ
เพราะนั้นขา short ของเรา stop ให้ดูที่ หนึ่งจุดศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง
อืม
ถัดไปสำหรับ Single Stock Single Stock ศุภาลัยเนี่ยนะฮะ วันนี้งัดกลับขึ้นมาฮะ ล่าสุดยี่สิบเอ็ดสี่ศูนย์
อืม ค่ะ
นะก็แนะนำฝืนถือ long ต่อไป
เดี๋ยวลองต่อ
ใช่ แล้วก็ stop เนี่ย ยี่สิบบาทสามสิบ
ค่ะ
แต่ถ้าวันนี้ปิดบวก stop จะยกมาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท
อืม
ส่วน เอส ซี บี นะ วันนี้เนื่องจากว่ามี เอ็กซ์ ดี สองบาทห้าสิบ
ค่ะ
เพราะนั้น stop จากที่เราคุยกัน หนึ่งร้อยสิบหก นะ ก็ต้องถอยมาที่ หนึ่งร้อยสิบสามบาทห้าสิบ
ค่ะสิบ
บี อี เอ็ม ล่าสุด แปดบาทห้าสิบห้า stop แปดบาทห้าสิบ
อืม
ครับ ซี เค Power นะครับ
ค่ะ
เอ่อ ขา long stop สามบาทห้าสิบ เอ็ม ที ซี
เอ็ม ที ซี
ขา long stop เอ่อสามเก้าสองห้า
ค่ะ
ที ยู
ที ยู
ที ยู ล่าสุดสิบสี่สี่ศูนย์
ค่ะ
เอ่อ stop อยู่ที่สิบสี่ถ้วน
อืม
เจ เอ็ม ที
ค่ะ
วันนี้ดูแล้วเหมือนจะหลุด stop นะฮะ
โอ้โห
stop เจ เอ็ม ที อยู่ที่สี่ห้าเจ็ดห้านะฮะหลุดออกก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ อืมเอาก่อนนะ
อ่าออกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
ค่ะ
เค ที บี
เอ ที บี
ตัวนี้เราอยู่ขา short นะครับ
ค่ะ
stop สิบเก้าหกศูนย์ ธานี
ค่ะนี่
อันนี้ล่าสุดสามบาทสามสิบอยู่ขา long stop อยู่ที่อ่าสามบาทยี่สิบสี่
ค่ะ
อี เอ โหวันนี้ก็ร่วงเยอะ
โอ้ยร่วงหนักเลยอ่ะ อี เอ อ่ะ
ใช่ แต่ขออนุญาตฝืนถือแล้วก็ถอย stop ไปที่ห้าสิบหกบาทยี่สิบห้าครับ
ค่ะ
และ อี พี จี วันนี้ก็ร่วงอยู่เหมือนกัน ล่าสุดหกบาทเจ็ดสิบห้าขา long stop อยู่ที่หกบาทแปดสิบแต่ถ้าหลุดแนะนำฝืนถือแล้วก็ถอย
ค่ะ
stop มาที่หกบาทยี่สิบห้าครับ
โอเค ครบถ้วน Single Stock Future ทีนี้มาดูคำถามจากพี่นักลงทุนบ้างเมื่อช่วงเช้าติดกันไว้ว่าใครที่อยากจะถามคำถามที่หุ้นที่ตัวเองมีอยู่อะถามมาได้เลย แต่ว่าแลกกันนิดนึงนะคะ ถามมากดไลค์ให้ด้วยนะ ถ้าไม่กดไลค์มองไม่เห็นคำถามด้วยนะ พี่จุ้ยก็จะตอบไม่ได้ด้วยนะ <laughs> โอเคอะทั้งสองช่องทางเลยนะคะ ทั้งทาง YouTube ด้วย แล้วก็ Facebook Stock Review by Business Line and Life ด้วยนะคะ ไปเริ่มกันที่คำถามแรกเลยค่ะ ถามมาถึงตัวของเมกาแนวโน้มไปยังไงต่อคะพี่จุ้ย
เมกะนะครับ เอ่
ค่ะ
อ
เอ็ม อี จี เอ
monthly กลางๆ อืมแต่
ไปต่อไหม
แต่ก็มีแนวต้านแถวสี่สามห้าศูนย์
ค่ะ
weekly ยังได้ลุ้น อืม ขอดู weekly นิดนึง มีโซนแนวต้านแถวสี่สามห้าศูนย์ ทั้งใน time frame monthly และ weekly
อืม
แต่ถ้าดูใน time frame daily เนี่ย เอ่อ มัน มันไปแตะก็จริงนะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็ยังไม่ผ่านก็จริง แต่มันยังไม่ถึงขนาด เอ่อ ม้วนตัวกลับลงมา
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นมีของก็ถือไปก่อนได้นะฮะ
ถือต่อได้ค่ะ
ใช่ stop อยู่ที่สี่สิบเอ็ดห้าศูนย์
ลุ้นต่อ ค่ะ
ครับ
ไปต่อกันทาง YouTube หุ้นตัวนี้ฮอตฮิตมากเลยถามกันหลายท่าน เอส ซี จี พี ค่ะ รับได้ไหมคะ
เอส ซี จี พี Monthly อยู่โซนล่าง Weekly ยังได้ลุ้นนะฮะ แต่เมื่อ week ที่แล้วย่อนะฮะ ก็
อืม
week นี้ย่อต่อ ซึ่งการย่อใน Time Frame Weekly นะครับ ไม่ควรหลุดสามสิบหกบาทยี่สิบห้า
ค่ะ อืม
ซึ่งเขาก็ยังไม่หลุดนะครับ วันนี้ล่อย่อลงมาอยู่ที่ สามเจ็ดเจ็ดห้า
ค่ะ
อืม
เอาไงดี
ก็ ซื้อเบาๆ ถ้าอยากซื้อซื้อเบาๆ
<laughs> เบาไม้เบามือค่ะ
อืม ซื้อซื้อเบาๆ
ซื้อเบาๆโอ้ลุ้นได้อย่างเงี้ยเหรออืมโอเคโอเคเบาๆนะคะพี่ๆเอาล่ะไปต่อกัน
ครับ
เอส เอ็น เอ็น พี ค่ะพี่เขามีทุนอยู่ยี่สิบสองบาทจะถามว่าถือหรือว่าขายดีคะ
อืม ดู time frame monthly ก่อน
อืม
time frame monthly เนี่ย โอ้โห หลุดมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
monthly ไม่ดี
อืม
weekly บ้าง weekly เนี่ยนะฮะ เอ่อ ตอนแรกทำท่าว่าเหมือนจะดี เพราะว่า เอ่อ เบรกเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะฮะแต่เบรกไปได้
ค่ะ
week เดียวนะ หลังจากนั้น
อืม
สอง week ก็มี มีลักษณะแบบเนี้ย คือขึ้นหนึ่งอันนะครับ แล้วก็
ค่ะ
แท่งถัดมาปิดแดงหางอยู่ข้างบน ถัดมาก็เป็นแท่งแดงใหญ่อีก
อืม ค่ะ
เนี่ย ชุดแบบเนี้ยมัน มันมีโอกาสลงมากกว่า
อ๋อ
อันนี้คือสำหรับ time frame weekly นะครับ
ค่ะ
เอ่อ เพราะนั้น เอส เอ็น พี เนี่ย Daily เนี่ยมันก
อืม็
ตอนแรกเนี่ย เบรก ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะ ผมมองว่ามันก็มองเป็นชุดกลับตัวเล็กๆได้นะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยดันมาหลุด ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์
อืม
เออ เพราะฉะนั้นถ้าดู time frame ใหญ่ประกอบเนี่ย ออกก่อนก็ได้ฮะ
ออกก่อนเนาะ
อืม
อืม save ไว้ก่อน
อืม
ค่ะ เอส เอ็น เอ็น พี เอาล่ะตอบให้เรียบร้อยไปต่อกันจากทาง YouTube ถามมา เค ซี อี ค่ะจะซื้อได้ราคาไหนดีคะ
เค ซี อี เอ่อ monthly อยู่โซนล่าง weekly weekly ก็ไม่
อืม
ไม่น่ากลัวอะไร
ค่ะ
นะฮะ ก็ยังมองบวกได้ Daily มีจังหวะโดน stop ของเราเหมือนกัน เค ซี อี เราเคยแนะนำอยู่ฝั่ง long นะฮะ แล้วก็
อ่า
มีจังหวะโดน stop แล้วก็วกกลับขึ้นไป
ค่ะ
นะครับ อืม stop รอบ รอบล่าสุดเนี้ยเขาอยู่ที่
อืม
สี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า
ค่ะ
ถามว่าซื้อได้ไหม
ซื้อไหม
ก็ซื้อได้นะ เบาๆหน่อยนะ เนื่องจากว่าเขาเดินทางมาหลาย
อืม
week แล้วเหมือนกัน
อ๋อ
นะฮะสี่ห้า week แล้วนะครับ
ขึ้นมาแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อก็
อืม
ก็ซื้อแต่น้อยครับ
เบาๆ <laughs> ได้ค่ะเอาล่ะไปต่อกันไทยคมค่ะถามว่าควรจะคัดไหมพี่เขามีทุนอยู่สิบห้าบาทค่ะ
ไทยคม แสดงว่าเพิ่งซื้อ
อืม
จุดหนีของเขาอยู่ที่ สิบสี่หกศูนย์ ครับ
ค่ะอ่ามีจุดนี้ให้แล้วนะ
ครับ
เอาละไปต่อกันจากทาง YouTube บ้าง ขอ stop loss ของท็อปค่ะ
อืม ท็อปน่าจะโดนมาพักใหญ่เลยนะฮะ
อืม พักใหญ่
ใช่ จุด stop ของเขาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด บาท
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งมันหลุดมาแล้วอะฮะ หลุดมาแล้วจะ
อืม
จะขายตรงไหนก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
<laughs> โอเค ซี บี จี ราคารับได้ไหม
ซี บี จี Monthly อยู่โซนล่าง Weekly Weekly ยังได้ลุ้น รับได้ไหม
รับได้หรือเปล่า
ได้เบาๆหน่อย
โอ้ช่วงนี้ต้องเบาๆเนาะจะรับตัวไหนเนี่ย
ใช่ ได้เบาๆ
อืม เบาๆนะ
ครับ
โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวได้อีกสักสองตัวนะจ๊ะ ตัวนี้เอาเป็นโซนิกละกัน รับได้ไหมคะ พี่หลายท่านเขาอยากรับหุ้นนะเนี่ย
โซนิก
อืม โซนิก
มัน มันลี่อยู่โซนล่างนะครับ Weekly เพิ่งเบรกมาได้
ค่ะ
week สอง week
อือฮึ
นะครับ เอ่อ Daily ยังดีอยู่วันนี้ย่อลงมานะครับ
ค่ะ
รับได้ไหมก็
อืม
รับได้ รับได้ เอ่อ แต่โวค่อนข้างสูงก็ต้องเบาๆหน่อยละกัน
อืม เบาๆเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
อืมอ่ะตัวสุดท้ายละกัน ถามมาถึงตัวดูโฮมค่ะ ถามว่าลงซะแรงเลยเนี่ย จะลุ้นขึ้นไหวไหมพี่จุ้ย แต่ว่าเขาลงเนี่ย แต่ก็มีคนรับตลอดทางเลยนะ
คนรับ
เออเขาบอกพี่เขาบอกมีคนรับตลอดเลย
คนรับคือใคร
<laughs> รับด้วยได้เปล่าอย่างเงี้ย
<chuckles> อืมใครคนรับคือใครประเด็น
เขาคือใครเออ
อืมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคือใครนะฮะ
<laughs> เอากับเขาด้วยไหมคะ <laughs>
อืม มันลี่ โซนล่างไม่เท่าไหร่ วีคลี่ ยังถือว่าได้ลุ้น
อืม ค่ะ
นะครับ เอาอย่างนี้ละกันนะครับ
อืม
อืม สิบบาทแปดสิบ
ค่ะ
ถ้าไม่หลุด รับได้
ถ้าไม่หลุด
รับได้
รับได้เหรออืมโอเคได้เลยอุ้ยพี่จุ้ยไม่แล้วไอ้หุ้นไอ้กลุ่มเนี้ยน่าสนใจไหมหรือว่าเขาเล่นกันไปแล้วไอ้ไอโฟนอ่ะพี่จุ้ยสนใจเปล่า
ใช่ สิบบาทแปดสิบ ไอโฟนอะไรอ่ะ คอมเหรอ
ไอโฟนสิบห้าไง
คอมเซเว่นเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห จุด stop ของ คอมเซเว่น Time Frame Daily อยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ครับ
ค่ะ
หลุดมาแล้วครับ
หลุดแล้วด้วยอ่ะ
ใช่
อืมเนาะแสดงว่าคนไม่น่าจะสนใจเท่าไหร่ปะพี่จุ้ยสนใจไหมตัวมือถืออ่ะ
ไม่นะ
เหรอ
อืม
อืมพี่จุ้ยใช้อะไรอยู่อ่ะ Android
ใช้ iPhone
iPhone ใช่ป่ะเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ใช่
<laughs>
คือ อะ นึกถึงสภาพ สภาพเศรษฐกิจ ณ ตอนนี้นะ สมมุติเรา
อืม
เอ่อ ผ่อนบ้านผ่อนรถ
ค่ะ
บ้าน ดอกเบี้ยมันเพิ่มใช่ไหมครับ
เพิ่ม
ใช่ แปลว่า เรา ต้องจ่ายเพิ่ม
ถูก
คำถามก็คือ ถ้ามี iPhone ออกใหม่เราจะซื้อไหม ถ้าเครื่องเก่าเรา
อืม ใช้ได้อยู่
ยังไม่พังเออ ยังใช้ได้อยู่อะ มัน เนี่ย มันก็ต้อง
เนาะต้องคิดเปรียบเทียบนิดนึง
เปรียบเทียบกันน่ะเออต้องคิด คิดมากขึ้น
ค่ะ
เชื่อว่าคนคิดมากขึ้นในการซื้อ
ก็จริงนะพี่เนาะไม่บูมบูมเหมือนช่วงแรกๆก่อนๆนี้แล้วเนาะ
อืม ใช่
อืมอ่ะได้เลยพี่จุ้ยก็ครบถ้วนแล้ววันเนี้ยขอบคุณด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันศุกร์นะ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับมุมมองภาพตลาดนะคะทองคำทีเฟก Single Stock Future ด้วยจากพี่จุ้ยจรณเวทศักดิ์ศรีนะคะผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบลปคลาสสิกออสสิริสนะคะ